รียนจบมหาลัยดนตรีมานะครับ จบไปจะทำงานอะไรได้บ้าง บอกไว้เลยนะครับว่าหลังจากที่เพื่อนๆได้ดูคลิปในวันนี้นั้น มันอาจจะช่วยเปิดโลกให้เพื่อนๆที่กำลังสนใจในด้านดนตรีอยู่ไม่มากก็น้อยเลยละครับ ดังนั้นแล้วนะฮะจะมีอาชีพอะไรบ้าง เราไปดูกันเลยดีกว่าครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนก็เจอกับผมอีกแล้วนะครับปลาหมึกนะฮะในช่อง squidio เจ้าเก่าของเรานั่นเองนะครับก็เป็นยังไงบ้างนะฮะไม่เจอกันนานเลยนะครับหวังว่าเพื่อนๆทุกคนจะสบายดีเหมือนเดิมนะครับจริงๆคอนเทนต์ในวันนี้นะฮะเป็นคอนเทนต์ที่ผมอยากจะทำมานานมากๆแล้วล่ะครับเพราะว่าในประเทศไทยบ้านเราเนี่ยก็อาจจะยังมีความเข้าใจหรือว่าความหลากหลายในความรู้ในเชิงของด้านดนตรีอย่างเงี้ยครับเช่นเรื่องการประกอบอาชีพ หรือว่ามีความเข้าใจในด้านดนตรีอย่างเงี้ยเนี่ยอาจจะยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ซะทีเดียวนะครับจริงๆแล้วเนี่ยพอผมได้มาเรียนจริงๆนะครับมันทำให้รู้ว่าจริงๆดนตรีเนี่ยมันมีหลากหลายอาชีพมากๆเลยนะฮะที่เราจะสามารถทำได้มันไม่ได้มีแค่ว่าต้องเล่นดนตรีเท่านั้นนะฮะคือมันมีอีกหลายอย่างให้เราได้ทำกันนะครับแล้วแต่ความสนใจของแต่ละคนอะไรแบบนี้นะฮะซึ่งผมนะฮะก็ไม่อยากให้แบบว่ารุ่นน้องที่กำลังมีความฝันนะที่กำลังเพิ่งจุดประกายเลยเนี่ยบางทีเราไปดูคลิปเรามี inspiration มาอะไรเงี้ยเราผมไม่อยากให้น้องๆเนี่ยไปดับฝันตัวเองซะก่อนอะไรแบบนี้นะครับคือผมอยากจะมาช่วยแบบว่าเปิดโลกให้แบบมาช่วยแนะนำเผื่อว่าบางทีผมอาจจะไปจุดประกายความฝันใหม่ๆให้กับน้องๆได้นะครับเพราะว่าบางทีการที่เราไม่รู้จักเนี่ยมันอาจจะเราอาจจะไม่รู้ก็ได้ว่าจริงๆเราอาจจะชอบสิ่งนั้นหรือเปล่าพอเพื่อนๆได้รู้จักมากขึ้นเนี่ยก็อาจจะไปศึกษาได้มากขึ้นก็ค้นพบตัวเองได้มากขึ้นนั่นเองครับหรือว่าจะให้พูดง่ายๆก็คือผมอยากจะมาเป็น knowledge center ให้ทุกคนนั่นเองนะเพราะว่าประเทศไทยเราอาจจะขาดจุดนี้เยอะหน่อยนะครับอาจจะขาดที่ที่มาแนะแนวอะไรแบบนี้หรืออาจจะขาดความรู้ที่ถูกต้องนะครับผมก็อยากจะมาแชร์ประสบการณ์ส่วนตัวจากที่ผมได้คุยกับอาจารย์คุยกับครูคุยกับเพื่อนๆมาอะไรอย่างเงี้ยครับหรือว่าผมจะไปเจอคนที่เขาทำงานอยู่ในวงการจริงๆมาอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็อยากจะมาแชร์ตรงนั้นให้เพื่อนๆได้ฟังกันนะครับถึงข้อเท็จจริงของอาชีพต่างๆอะไรแบบนี้นะฮะก่อนอื่นนะครับผมต้องขอบอกทุกคนก่อนว่า list อาชีพที่ผมมาเล่าให้ฟังในวันนี้นะครับเป็นแค่ตัวอย่างส่วนหนึ่งเท่านั้นนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยคืออาชีพเนี่ยในสายดนตรีมันมีเยอะมากๆนะครับเรียกได้ว่าเล่าไม่หมดภายในคลิปนี้แน่ๆครับผมก็เลยจะไปเน้นในทางอาชีพที่อาจจะต้องใช้ความรู้ทางด้านดนตรีซะมากกว่านะครับหรือไม่ก็เป็นอาชีพที่เพื่อนๆอาจจะพอคุ้นหูกันอยู่แล้วเข้าใจได้ไม่ยากอะไรแบบนี้นะครับโดยหลักๆเนี่ยผมจะอ้างอิงจากเว็บไซต์ careers in music dot com นะครับแล้วก็บวกกับความรู้ประสบการณ์ของตัวเองหรือว่าจากที่อาจารย์ผมได้เล่าให้ฟังคนรู้จักได้พูดให้ฟังอะไรแบบนี้นะครับคือต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าในประเทศไทยเนี่ยบางทีเนี่ยการเรียกชื่อของอาชีพนั้นๆนะครับอาจจะไม่ได้เหมือนต่างประเทศซะทีเดียวนะครับก็คือของต่างประเทศเนี่ยเขาอาจจะแยกย่อยแบบละเอียดมากกว่าอะไรแบบนี้นะครับผมก็เลยจะมาปรับในแบบฉบับของตัวเองนะครับเพื่อให้คนไทยเราเนี่ยเข้าใจได้ง่ายขึ้นนั่นเองครับโดยผมจะแบ่งออกเป็นสายดังนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นสาย Production นะครับหรือว่าจะเป็นสาย Perform หรือว่าสายที่แบบว่าต้องเล่นเก่งอะไรอย่างนี้นะครับหรือว่าจะเป็นสายครูสอนนะฮะหรือว่าอีกสายนึงก็จะเป็นสายแบบ instrument specialist นะครับหรือว่าผู้เชี่ยวชาญในเครื่องดนตรีแต่ละชนิดนั่นเองนะครับอาจจะเป็นในเชิงของการดูแลซ่อมบำรุงรักษาอะไรอย่างนี้นะครับก็คือเขาจะมีความเชี่ยวชาญในด้านนี้นะฮะแล้วก็สายสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นสายแบบที่อาจจะเกี่ยวข้องกับดนตรีนะฮะแต่ว่าเป็นในเชิงธุรกิจหรือว่าการจัดการซะมากกว่าอะไรแบบนั้นนะฮะโดยในวันนี้นะครับก็จะเป็น อี พี แรกนะฮะผมก็จะเน้นไปทางสาย Production เป็นหลักนะครับ ซึ่งจริงๆก็ยังไม่ทั้งหมดนะครับที่ผม list ไว้แต่ว่าผมก็เอามาส่วนหนึ่งก่อนเป็น อี พี แรกก่อนนะครับ เพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวเพื่อนๆอาจจะหลุดโฟกัสได้นะครับ แล้วก็ผมอยากให้เพื่อนๆได้เข้าใจอาชีพนั้นแบบจริงๆ เข้าใจคอนเซปต์แบบจริงๆมากกว่านะครับ แล้วก็แบบในฉบับที่อาจจะไม่ได้ยาวเกินไปหรอกนะครับ ก็พอหอมปากหอมคอนะครับ แต่ว่าอยากให้เข้าใจจริงๆเนาะ แล้วก็ก็จะพยายามทำให้มันแบบว่ากระชับที่สุดละกันนะครับ โดยอาชีพที่ผมจะนำมานำเสนอในวันนี้นะครับในสาย Production อี พี แรกนะฮะอาชีพที่หนึ่งนะครับนั่นก็คือ Producer นั่นเองนะครับ Producer เนี่ยเป็นอาชีพที่เพื่อนๆน่าจะคุ้นหูกันแบบเด็กรุ่นใหม่น่าจะรู้จักกันเยอะมากนะครับ เพราะ Producer ในสมัยนี้ก็เริ่มมีชื่อเสียงกันมากขึ้นนะครับ เช่นพี่นิโน่นะฮะพี่เมฆมาชินะนะครับพี่เบลลัสพี่โยบอยทีเจอะไรอย่างเงี้ยนะครับเขาก็เป็นโปรดิวเซอร์ที่ฝีมือดีนะครับก็แล้วก็อีกมีมีอีกหลายคนเลยครับที่ผมยังไม่ได้เอ่ยชื่อนะครับก็เยอะมากๆครับซึ่งจริงๆนะครับโปรดิวเซอร์เนี่ยมันสามารถแบ่งออกได้อีกหลายหมวดเลยนะครับอาจจะเป็น Executive Producer นะครับที่จัดการเรื่องงบประมาณโดยเฉพาะนะครับหรือว่าเป็นโปรดิวเซอร์ฝ่ายที่ทำดนตรีโดยเฉพาะเลยนะครับเป็นแบบผู้ผลิตดนตรีโดยเฉพาะเลยนะครับเช่นนักดนตรีส่ง demo มานะครับโปรดิวเซอร์เนี่ยก็จะเป็นคนที่อาจจะเป็นคน arrange เองเลยนะครับเดี๋ยวผมจะบอกให้อีกทีนะครับว่า arranger เนี่ยมันก็เป็นอาชีพแยกอีกเหมือนกันนะครับแต่โปรดิวเซอร์บางคนก็ทำเองได้เลย หรือว่าบางทีอาจจะไม่ได้ทำเองก็ได้นะครับอาจจะมาแค่แบบเป็นคนที่มาควบคุมในการผลิตเพลงนั้นๆ เพื่อให้แบบรู้ว่าเพลงนี้มันควรไปทิศทางไหน ควรเป็นยังไงแนวทางไหน ควรใช้เครื่องดนตรีอะไรบ้างเขาก็จะคุยกับมือ arrange อีกทีอะไรแบบนี้นะครับก็จริงๆมันไม่ตายตัวนะครับมันแล้วแต่เลยว่าเขาจะแบ่งหน้าที่กันยังไงนะครับแต่หลักๆเนี่ยโปรดิวเซอร์ก็คือจะเป็นคนที่ทำให้ผลงานนั้นมันออกมานั่นเองนะครับโดยเขาจะไปดีลกับคนนู้นคนนี้นะครับไปดีลกับสตูดิโอให้ว่าจะอัดสตูดิโอไหนนะครับหรือว่าอัดกีตาร์ต้องเป็นคนนี้นะครับโปรดิวเซอร์ก็จะรู้ทุกอย่างนะครับแล้วเขาก็จะเป็นคนจัดการให้นั่นเองนะครับหรือบางคนเนี่ยโปรดิวเซอร์อาจจะทำหน้าที่ตั้งแต่ arrange เองเลย mix เอง master เองไปหมดเลยก็ได้นะครับหรือโปรดิวเซอร์บางคนอัดกีตาร์เก่งอย่างเงี้ยก็อาจจะอัดกีตาร์ให้ศิลปินให้เองเลยก็ได้นะครับหรือโปรดิวเซอร์จะเป็นศิลปินเอง มันก็ไม่มีขอบเขตเลยครับมันแล้วแต่ว่าแต่ละคนถนัดที่จะทำยังไงกันมากกว่านะฮะอาชีพต่อมานะครับที่ผมได้กล่าวไปเมื่อกี้แบบเล็กๆแล้วก็คือ arranger นั่นเองนะครับหรือว่าพูดเป็นภาษาไทยคือผู้เรียบเรียงดนตรีนั่นเองนะครับคือ arranger เนี่ยเขาจะมีความรู้ในทางดนตรีค่อนข้างสูงนะครับคือมีความรู้ในเรื่องท่อนเพลงการประกอบทุกอย่างให้มันกลายมาเป็นเพลงครับคือเขาจะเป็นคนจับนู่นชนนี่เอา kick แบบนี้ snare แบบนี้เบสแบบนี้นะครับท่อนนี้ควรจะเล่นแบบนี้เฮ้ยเล่นจังหวะหยุดแบบนี้ดีกว่าใช้คอร์ดแบบนี้ดีกว่าเออหรือว่านู่นนี่นั่นนะครับคือเขาจะทำให้ demo ที่มันมาแบบเริ่มต้นของนักดนตรีเนี่ยทำให้มันดีขึ้นไปจนเพลงมัน full พร้อมจะเอาไปอัดแล้วอะไรแบบนี้นะครับหรือว่า arranger บางคนเนี่ยอาจจะทำแค่บาง section เช่นบางคนเนี่ยมีความสามารถสูงในการเรียบเรียงเครื่องดนตรีแบบว่าเครื่องสายออเคสตราอะไรแบบนี้นะฮะสมมุติมีเพลงประกอบภาพยนตร์เพลงหนึ่งนะฮะอยากให้คนนี้ช่วย arrange part string หรือว่าออเคสตราโดยเฉพาะเขาอาจจะส่งมาให้คนนั้นทำใน part นั้นโดยเฉพาะเลยก็อาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้นะครับอันนี้แล้วแต่เลยว่าความเหมาะสมของงานมันเป็นยังไงนั่นเองครับหน้าที่ต่อมานะครับใน Production นะฮะนั่นก็คือเมื่อกี้นะฮะพอเราสมมุติว่าเราทำ arrange เพลงอะไรเสร็จแล้วใช่ไหมครับเราก็จะส่งต่อไปในการอัดในสตูดิโอนั่นเองนะครับเพราะบางทีเนี่ยการอัดไมค์เองจากที่บ้านอะไรเงี้ยมันอาจจะมีเสียงรบกวนหรืออุปกรณ์อาจจะไม่ได้มีคุณภาพที่สูงมากนักนะครับดังนั้นก็จะมีการส่งไปอัดในสตูนั่นเองนะครับเพลงที่เขาซีเรียสหน่อยเนี่ยเขาก็จะทำอย่างนี้กันนะครับ แล้วอาชีพที่สำคัญนะครับในสตูดิโอนะครับนั่นก็คือ Recording Engineer นั่นเองนะครับหรือว่าเป็นผู้ควบคุมการอัดนะครับถ้าให้พูดกันง่ายๆนะครับซึ่ง Recording Engineer เนี่ยหลักๆนะครับก็จะอยู่ในห้องอัดนะฮะแล้วก็มีความรู้ในเรื่องอุปกรณ์ในห้องอัดเนี่ยสูงนะครับคือเราจะต้องมีความรู้ในเรื่องการใช้อุปกรณ์ให้เหมาะสม การเลือกใช้อุปกรณ์เลือกไมค์เลือกแอมป์กีตาร์ให้เหมาะนะครับเลือกกีตาร์คือจะรู้หมดนะครับเขาจะแบบมีความเชี่ยวชาญในด้านนี้นะครับเช่นอยากได้โทนอุ่นๆนะครับควรใช้ไมค์ตัวไหนนะฮะอยากได้โทนกระเดื่องแบบนี้โทน kick แบบนี้นะฮะควรจะใช้อะไรอัดนะควรจะจูนกลองยังไงเขาก็จะมีความสามารถในเรื่องนี้การจัดวางไมค์ต่างๆนะครับหรือว่าการใช้อุปกรณ์การใช้โปรแกรมในการอัดต่างๆก็มีความสามารถสูงเช่นกันนะครับจริงๆเนี่ยถ้าเป็นต่างประเทศเนี่ยเขาอาจจะแบ่งย่อยออกไปอีกเยอะเลยนะครับว่าอาจจะเป็นแบบคนจัดวางไมค์เลยก็ได้นะครับไม่ได้จำเป็นต้องไปคุมอัดเองอาจจะมีพี่อีกคนนึงคุมอัดนะฮะแล้วเขาก็แบบ move ตามที่ recording engineer เขาต้องการอะไรแบบนี้มันก็มีแยกย่อยอีกไปเหมือนกันนะครับแต่ว่าในบ้านเราผมก็จะพูดรวมๆแล้วกันนะครับหากมีความผิดพลาดประการใดพี่ๆที่ทำงานอยู่ก็มาให้ความรู้กันได้นะครับแต่ว่าตามที่ผมเข้าใจนะตอนนี้ก็จะประมาณนี้นั่นเองนะครับอาชีพต่อไปนะครับที่มีความสำคัญนะครับนั่นก็คือ editor นั่นเองนะครับหรือว่าผู้แก้ไขนะครับคือถามว่าผู้แก้ไขเนี่ยทำอะไรนะฮะคือเขาก็จะนำเสียงที่อัดแล้วนะครับมาจากสตูดิโอนะฮะก็ฝั่ง Record Engineer เขาก็จะ export มาให้นะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยตัวเจ้าของเพลงหรือว่าโปรดิวเซอร์ก็ตามเนี่ยอาจจะส่งไปให้มือ edit ต่อนะครับเพราะบางคนอาจจะ edit เก่งมากๆนะฮะเขาก็จะเอาไปตัดต่อนะครับไปแก้ไขไปจูนร้องให้มันตรงเสียงทำความสะอาด track ต่างๆให้มันแบบสะอาดเอ่อไร้เสียงรบกวนไร้เสียงแทรกอะไรอย่างนี้นะฮะเพราะบางทีมันอาจจะมีหลุดกันได้เช่นเสียงน้ำลายเสียงหายใจที่ดังเกินไปอะไรแบบนี้นะครับคน edit เนี่ยก็จะมาทำให้นั่นเองนะครับรวมไปถึงการจูนร้องนะครับให้ตรงคีย์นะครับบางทีมันเพี้ยนก็จูนให้ตรงโดยใช้โปรแกรมต่างๆเช่นแบบพวก Melodyne อะไรแบบนี้นะฮะหรือไม่ก็จัดกลองนะครับจัดกลองให้มันตรงจังหวะนะครับโดยการแบบว่าตัด wave อะไรนู่นนี่นั่นเขาก็จะมีความชำนาญในด้านนี้นั่นเองนะครับซึ่งจริงๆเนี่ยอาชีพพวกนี้นะครับมันไม่ค่อยมีกรอบเท่าไหร่นะครับบางคนเนี่ยส่วนใหญ่แบบมือ mix เนี่ยอาจจะ edit เป็นนะครับมีความพื้นฐานในการ edit เป็นอยู่แล้วนะครับแต่ว่าบางคนอาจจะ edit เก่งเป็นพิเศษก็อาจจะส่งคนนั้นโดยเฉพาะอะไรแบบนี้นะครับมันก็มันก็เลยอาจจะเป็นสามารถแยกออกมาเป็นอาชีพหนึ่งได้โดยเฉพาะเลยนะครับถ้าเราแบบเชี่ยวชาญอะไรแบบนี้นะฮะเอ่อ editor ก็จะสำคัญมากนะครับหลังจากที่เรา edit ทุกอย่างแก้ไขทุกอย่างเสร็จแบบว่าเรียบร้อยหมดแล้วนะครับแบบ track ทุกอย่างตรงเป๊ะร้องแบบตรงเป๊ะนะฮะกลองตรงจังหวะทุกอย่างพร้อมใช้เลยนะฮะเขาก็จะส่งให้มือ mix นั่นเองนะครับนั่นก็คือ mixing engineer mix down engineer หรือว่า mix engineer แล้วแต่ใครจะเรียกเลยนะฮะซึ่ง mix engineer เนี่ยก็อาจจะเป็นอาชีพที่หลายๆคนน้องๆก็อาจจะรู้จักกันเยอะนะครับนั่นก็คือคน mix เพลงนั่นเองนะครับคน mix นะครับก็จะนำไฟล์ทุกอย่างที่โปรดิวเซอร์ส่งมาให้นะครับนำมาผสมนู่นนี่นั่นผ่าน process ต่างๆนะครับใช้ อี คิว compressor นะฮะหรือว่าจะทำ reverb จัดมิติต่างๆมา balance ความดังเบา balance มิติต่างๆนะครับอะไรควรอยู่ใกล้ไกลอยู่หน้าหลัง หรือว่าอะไรควรดังควรเบา ย่านเสียงแต่ละเครื่องเนี่ยควรเป็นอย่างไรนะครับ ก็คือคน mix นะครับก็จะทำหน้าที่ตรงนี้ทั้งหมดให้นั่นเองนะฮะ หลังจากนั้นนะครับพอเรา mix ทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็จะต้องส่งให้อีกอาชีพหนึ่งเป็นลำดับสุดท้ายก่อนที่เพลงจะสมบูรณ์นะครับ นั่นก็คือ Master Engineer นั่นเองนะครับ ซึ่งถามว่าเฮ้ย Master Engineer ทำไมต้องมี เพราะว่าส่วนใหญ่เวลาในประเทศไทยเราจะเห็น Mix and Master เลย เฮ้ยมันคืออะไรนะครับ จริง ๆ แล้วเนี่ยฮะในต่างประเทศหรือในไทยเองก็ตามนะครับ หลายเพลงนะครับ คน Mix กับคน Master เป็นคนละคนกันนะครับ แต่บางคนอาจจะเจ้าของเพลงบางคนอาจจะชอบความสะดวกก็เหมาแพ็กเกจไปเลยนะครับ Mix Master มาเลยแล้วกันพี่อะไรอย่างนี้นะครับ แต่ว่าบางคนรู้สึกว่าเฮ้ยเขาอยาก mix คนนี้และส่ง master อีกคนก็ทำได้เหมือนกันนะครับ เพราะว่าบางทีเนี่ยนะครับคน mix นะครับเขา mix อยู่ของเขาเนี่ยเขาอาจจะทำทุกอย่างแล้วเขารู้สึกว่ามันดีมากเลยแต่ว่าคน master เนี่ยเขาจะไม่เคยฟังเพลงมาก่อนใช่ไหมฮะคราวนี้พอเขาได้ไฟล์มาปุ๊บเนี่ยพอเขาฟังปุ๊บวินาทีแรกเลยเขาก็จะรู้ว่าเฮ้ยเพลงเนี่ยมันยังขาดอะไรบางอย่างไปนะ หรืออะไรบางอย่างมันมากไปนะ เช่นบางทีเขาฟังแล้วเขารู้สึกว่าเฮ้ยย่าน low มันยังไม่พอนะเขาก็จะมี process มี plug in มีฮาร์ดแวร์ของเขานะฮะที่เขาจะมาช่วยทำให้ตรงนั้นเนี่ยมันขึ้นมาตามที่เขาต้องการนะครับ ก็เหมือนเราที่เราฟังแล้วเราวิจารณ์เพลงครับเราก็จะรู้ว่าเฮ้ยเพลงนี้มันตรงนี้น่าจะเพิ่มอีกนิดนะ คน master ก็จะมี feeling อะไรแบบนี้นะครับเขาจะรู้นะครับ แล้วเขาก็จะทำ process ต่างๆนะครับ อาจจะใช้ bus compressor นะครับ แต่งโทนนู่นนี่นั่นนะครับ เพิ่ม color นู่นนี่นั่นเขาจะมี process เฉพาะของเขานะครับ ซึ่งมันเป็นอีกศาสตร์หนึ่งที่ต้องใช้ความรู้ที่คล้ายๆ mix นะครับ แต่ไม่คล้ายซะทีเดียวนะครับ มันอาจจะจริงๆ ผมรู้สึกว่ามันแยกออกมาเลยนะครับ มันเป็นศาสตร์ที่แบบอีกแบบหนึ่งเลยนะฮะมันมันใช้ความรู้ในลักษณะที่คล้ายๆกัน แต่ว่าค่อนข้างจะเออไปอีกอีก way นึงอะไรแบบนี้นะครับ ก็เพื่อนๆลองไปศึกษาดูได้นะครับว่า Master Engineer เนี่ยเขาทำกันยังไงนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ประเทศไทยเราก็มี Master Engineer เก่งๆ เยอะเหมือนกันนะครับ อย่างเช่นพี่วูดดี้นะฮะที่เขา master ให้วงคาราบาวนะครับเขาก็เคยได้รางวัลแกรมมี่มาด้วยนะฮะก็ไปลองศึกษาผลงานของพี่เขาได้เลยนะครับ ก็พี่เขาเก่งมากๆครับ อาชีพต่อมานะครับเป็นอาชีพที่น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็อาจจะเป็นอาชีพที่เพื่อนๆอาจจะเคยได้ยินแล้วนะครับ อาชีพนั้นก็คือ composer นั่นเองนะครับ หรือว่าภาษาไทยก็คือนักประพันธ์นั่นเองครับ นักประพันธ์ก็ก็คือนักแต่งเพลงนี่แหละครับ เป็นคนประพันธ์เพลงทั่วไปนะครับ แต่นักประพันธ์จะมีความพิเศษนะฮะที่ไม่เหมือนอาชีพอื่นนะครับ เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนะฮะ คือในประเทศไทยนะครับเมื่อพูดถึงนักประพันธ์เนี่ย ส่วนตัวผมนะครับผมจะรู้สึกว่ามันจะมีความเอียงไปทางดนตรีคลาสสิกซะมากกว่านะครับ แต่จริงๆเนี่ยนักประพันธ์สามารถประพันธ์เพลงได้ทุกแนวเลยนะครับ ไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นดนตรีคลาสสิกเท่านั้นนะฮะ แต่สาเหตุที่ทำให้เรารู้สึกว่านักประพันธ์น่าจะไปทางคลาสสิกซะมากกว่านะครับ อาจจะเป็นเพราะว่านักประพันธ์เนี่ยเขาจะมีความรู้ในทางคลาสสิกนะครับ ต้องมีความรู้ในทฤษฎีดนตรีที่ถูกต้อง แล้วก็มีความเชี่ยวชาญสูงนะครับในการบันทึกโน้ตต่างๆ ในการดูความเหมาะสมของ range เครื่องดนตรีนะครับ นักประพันธ์เขาจะคำนึงถึงการเล่นสดด้วยนะครับ สมมุติว่าเขาอยากจะทำวงแบบออเคสตราขึ้นมาอย่างนี้นะฮะเขาก็จะต้องดูด้วยว่า เครื่องแต่ละเครื่องเนี่ยมันมี range ของเสียงที่เหมาะสมยังไงนะครับ บางทีนะฮะเวลาเราใช้โปรแกรม Logic Pro อะไรแบบนี้นะทำเสียงไวโอลินอย่างเงี้ยเราจะเขียนมันตั้งแต่ต่ำมากๆไปยันสูงมากๆ โปรแกรมมันก็ไม่ว่าอะไรครับ เราสามารถทำได้นะฮะแต่ในความเป็นจริงเนี่ยเราไปเขียนโน้ตอย่างนั้นนะครับสมมุติเราเขียนโน้ตเราก็สามารถบันทึกโน้ตได้เช่นกันนะครับแต่บางทีนักไวโอลินเขามาอ่านโน้ตจริงๆเขาเล่นไม่ได้นะครับเพราะว่ามันเกิน range เขาหรือไม่ก็มันผาดโผนเกินไปอะไรแบบนี้นะครับขนาดแชมป์โลกยังเล่นไม่ได้อะไรแบบนี้นะครับมันมีจริงๆนะครับดังนั้นนะครับ composer เลยต้องมีความรู้ในด้านนี้สูงนะครับเพื่อเขาจะได้ประพันธ์นะครับหรือว่าบันทึกโน้ตลงไปเนี่ยเขาจะแต่งโน้ตอะไรอย่างนี้นะครับให้มีความเหมาะสมกับนักดนตรีคนนั้นๆด้วยนะครับไม่ยากจนเกินไปนะครับมีความแบบว่ากระจาย range มีการแบบว่าเรียบเรียงอย่างแบบถูกต้องแล้วก็สวยงามนั่นเองนะครับคือจริงๆนะฮะ composer เนี่ยเขาก็มีความสามารถในการใช้โปรแกรมนะครับในการใช้โปรแกรมบันทึกโน้ตในการใช้พวก ดี เอ ดับเบิลยู หรือว่าโปรแกรมทำเพลงต่างๆเขาก็มีความสามารถในการใช้เหมือนกับ arranger producer ทั่วไปเลยนะครับ คือจริงๆ composer ก็มีความสามารถในการ arrange เช่นกันนะครับ composer หลายคนก็เป็น arranger เช่นกันนะครับ ก็คือเขา arrange เพลงเป็นนะฮะ แต่ว่าอาจจะมีความรู้เฉพาะทางหน่อยนะครับ ในทางทฤษฎีดนตรีเขาจะคำนึงถึงเรื่องอะไรพวกนี้เยอะหน่อยนะครับ จะทำให้เวลาเอาไปบรรเลงสดเนี่ยนะครับ นักดนตรีก็จะมีความสะดวกสบายนะครับ เล่นไม่ยากนะครับ เล่นสบายนะครับ มีการกระจายหน้าที่กันอย่างเหมาะสม มีการกระจายแบบตำแหน่งย่านเสียงอะไรแบบนี้นะฮะ อย่างเหมาะสมนั่นเองนะครับ นี่ก็เลยเป็นสาเหตุว่า composer เลยสำคัญมากๆนะครับ อาชีพต่อมานะครับเรียกได้ว่าก็เป็น composer เช่นกันนะครับ แต่อาจจะเฉพาะทางขึ้นมานิดนึง นั่นก็คือ film music composer นั่นเองนะครับ จริงๆ ชื่อเนี่ยอาจจะเปลี่ยนแปลงไปแล้วแต่ว่าใครจะเรียกนะครับ แต่ว่าอันนี้น่าจะเป็นชื่อที่เพื่อนๆเข้าใจได้ง่ายที่สุดแล้วนะครับ ก็ตรงตัวเลยนะครับ ฟิล์มก็คือภาพยนตร์นะฮะ music ก็คือดนตรี composer คือนักประพันธ์นะฮะ ดังนั้น film music composer ก็คือนักประพันธ์เพลงประกอบภาพยนตร์นั่นเองนะฮะ จริงๆ ไม่ใช่แค่ภาพยนตร์อย่างเดียวนะครับ อาจจะเป็นอนิเมะซีรีส์อะไรทุกอย่างได้หมดเลยนะฮะ film music composer นะครับก็คือจะมีความรู้ทุกประการนะฮะเหมือน composer เด๊ะเลยนะครับ แต่จะเน้นไปทางทำเพลงประกอบซะมากกว่านะครับ ซึ่งในที่นี้นะฮะผมหมายถึงเพลงพวกเพลงแบบว่าออเคสตรานะครับที่เราได้ยินอยู่เป็น background ของเพลงนะครับ หรือบางทีอาจจะเป็นแบบเพลงธีมนะครับ เช่น The Pirate of Caribbean นะฮะที่เราจะได้ยินพอได้ยินขึ้นมาปุ๊บเนี่ยเราจะรู้เลยว่ามันคือของหนังเรื่องนี้นะครับ นั่นแหละครับก็คือเพลงธีมนั่นเองนะครับก็คือเราจะได้ยินอยู่ตลอดทั้งเรื่องนะครับเป็นช่วงๆไปอะไรเงี้ยมันเป็นช่วงแบบมันเป็นเรียกได้ว่าเป็นตัวสัญลักษณ์ของหนังเลยก็ว่าได้นะครับส่วน background music นะครับก็จะเป็นฟังก์ชันที่แบบว่าบรรเลงอยู่ด้านหลังนะฮะคลอเพลงอยู่ด้านหลัง ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันต้องใช้ความสามารถในการ compose เหมือนกันนะครับมันก็คือดนตรีออเคสตรานะครับหรือจริงๆนะครับบางคนอาจจะเป็นแบบไม่ได้ทำเป็นออเคสตรานะครับเป็นแบบดนตรี ambient เลยก็ได้นะครับที่ประกอบไปด้วยพวก synthesizer นู่นนี่นั่นนะครับแต่มันก็ต้องใช้ความรู้ในด้านดนตรีเช่นกันนะครับในการที่จะประพันธ์ออกมานะครับเพราะว่ามันก็จะใช้หลักการเดียวกันนะครับแค่เปลี่ยนเครื่องดนตรีนะฮะแล้วถามว่าอาชีพนี้สำคัญยังไงครับถึงขั้นที่ต้องมีคนที่ทำ film music composer แยกออกมาโดยเฉพาะเลยนะครับนั่นก็คือ ในการทำเพลงประกอบหนังนะครับ สิ่งที่มันยากนะครับ นั่นก็คือ dynamic ของหนังนั่นเองนะครับ เพราะบางทีหนังมันจะมีช่วง dynamic ช่วงหนัก ช่วงเบา ช่วงบู๊ ช่วงเดือด ช่วงเศร้าอะไรแบบนี้นะครับ ซึ่งในแต่ละส่วนเนี่ยมันจะใช้อารมณ์ของดนตรีต่างกันออกไปเลยนะฮะบางทีผู้ประพันธ์เพลงประกอบเหล่านี้นะฮะเขาก็ต้องมีจินตนาการมีความสามารถในการทำให้ dynamic ของดนตรีเนี่ยมันเข้ากับสถานการณ์นั้นๆนะครับ แล้วความยากของอาชีพนี้อีกอย่างนะครับ นั่นก็คือปกติเพลงทั่วไปที่เราฟังกันเนี่ยมันจะเป็นสัดส่วนที่เข้าใจง่ายนะครับ เช่นแบบว่า verse แปด บาร์ pre hook สี่ บาร์ แล้วก็ hook แปด บาร์ แล้วก็โซโล่แปด บาร์ อะไรอย่างงี้ครับ common sense เราก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยมันควรจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมครับ แต่ในเพลงประกอบภาพยนตร์นะครับ บางทีนะถ้าเป็นพวก background เนี่ย background music ที่เป็นเพลงคลออยู่ด้านหลังนะครับที่เป็นเพลงที่แบบมันเข้ากับ mood อารมณ์ของหนังช่วงนั้นเนี่ยบางทีมันจะต้องดูเป็น frame by frame เลยครับหรือว่าดูเป็นวินาทีแบบเป๊ะๆมากนะครับซึ่งมันต้องใช้ความแม่นยำสูงมากนะครับเพราะว่ามันจะต้อง sync กับฉากแบบเป๊ะๆนั่นเองนะครับและอีกอย่างนะครับในเรื่องของ dynamic ของหนังที่ผมบอกไปนะครับสมมุติเนี่ยฮะพระเอกตายไปแล้วกำลังขึ้นสวรรค์แล้วก็กำลังเปิดประตูสวรรค์ออกไปนะครับมันก็จะมีแสงมีทุ่งหญ้าสมมุตินะผมสมมุติเพลงก็จะต้องโหมขึ้นมาใช่ไหมเพื่อนๆอาจจะเคยได้ยินนะฮะหลังจากนี้เพื่อนๆจะมีประสบการณ์การดูหนังที่เปลี่ยนไปอย่างแน่นอนครับหลังจากที่ได้ฟังผมครั้งนี้นะครับเพราะว่าเพื่อนๆจะไปโฟกัสที่เพลงข้างหลังมันมากขึ้นนะฮะแล้วเพื่อนๆจะรู้ว่าพวกเพลงพวกนี้สำคัญมากๆครับแล้วมันจะต้อง sync กับอารมณ์ทุกอย่างของหนังตลอดนะครับจังหวะเป็นยังไงอะไรอย่างนี้นะครับดังนั้นนะฮะคนที่ทำเพลง film music composer นะครับเขาก็จะต้องเปิดวิดีโอควบคู่ไปเลยนะครับตอนที่เขากำลังทำอะไรแบบนี้นะครับเพื่อจะได้รู้ว่าเฮ้ยจังหวะมันเป็นยังไงนะครับบางทีห้องเพลงมันอาจจะไม่ได้แบบเป็นห้องเพลงปกตินะครับอาจจะมีขั้นด้วยสมมติ สี่ สี่ ปุ๊บเฮ้ยอาจจะเป็น หนึ่ง สี่ นะครับแล้วก็ไป ห้า สี่ เป็นไปได้หมดเลยนะครับแล้วแต่ความเหมาะสมของสถานการณ์ของหนังตอนนั้นๆเลยนะครับอันนี้ก็คือความยากของ film music composer นั่นเองนะฮะแค่นั้นยังไม่พอนะครับคือ film music composer เนี่ยก็จะต้องมีความรู้ในทฤษฎีดนตรีสูงมากๆนะครับเพราะว่าสมมุติว่าเขาจะประพันธ์วงออเคสตราประกอบภาพยนตร์เรื่องหนึ่งใช่ไหมในหนังฟอร์มยักษ์หลายๆเรื่องนะครับเขาก็อาจจะใช้คนจริงๆอัดกัน real time แบบทั้งวงเลยนะฮะคือมันไม่ได้ใช้เสียงสังเคราะห์จากในคอมอะครับพออัดจริงปุ๊บเขาจะต้องคำนึงแล้วว่าเขาเขียนโน้ตอย่างเงี้ยนักดนตรีจะเล่นได้ไหมเขาประพันธ์โน้ตไปอย่างนี้เนี่ยมือเชลโลจะเล่นยากหรือเปล่ามือฟลุตหรือว่าคนเป่าแซกจะเล่นยากเกินไปไหมอะไรอย่างเงี้ยครับเขาต้องคำนึงถึงเรื่องพวกนี้เหมือนกับ composer ทุกอย่างเลยนะครับสำหรับผมนะครับนั่นก็คือเสน่ห์ของ film music composer นั่นเองครับต่อมานะครับอาชีพสุดท้ายของ อี พี นี้นะครับเรียกได้ว่าหลายๆคนอาจจะรู้จักอยู่แล้วหรือบางคนอาจจะไม่รู้จักเลยหรืออาจจะไม่รู้จักชื่อนะครับนั่นก็คือ Foley Artist นั่นเองนะครับ Foley Artist ก็คือนักสร้างเสียงประกอบนั่นเองนะครับไม่ว่าจะประกอบให้ภาพยนตร์ประกอบอนิเมะประกอบซีรีส์คือในวงการภาพยนตร์นะครับหรือว่าซีรีส์หรืออนิเมะก็ตามเนี่ยเขาก็จะมีเสียงประกอบต่างๆนะครับเช่นเป็นเสียงประตูนะฮะเสียงเดินเสียงฝนตกนะครับเสียงของหล่นแตกเสียงชกต่อยกันนะครับจริงๆแล้วนะครับส่วนใหญ่นะฮะมันไม่ใช่เสียงนั้นจริงๆนะครับคือมันจะเป็นเสียงที่ถูกสร้างขึ้นมาทีหลังนะครับ ด้วยอุปกรณ์ที่ให้เสียงที่มันอาจจะคล้ายกัน และทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นอย่างนั้นอะมันเป็นเสียงนั้นจริงๆได้นะครับ เช่นสมมุตินะฮะเราดูหนังฉากหนึ่งกำลังเป็นฉากแบบกำลังทอดไก่ไก่ทอดเลยนะฮะจริงๆเสียงน้ำมันเปาะแปะเปาะแปะที่เราได้ยินเนี่ยมันอาจจะเป็นเสียงการเปิดก๊อกลงบนพื้นที่มันหยดแบบเปาะแปะเปาะแปะมันอาจจะเป็นเสียงนั้นก็ได้นะครับแล้วแต่เลยว่า Foley Artist นะครับเขาทดลองแล้วเขารู้สึกว่ามัน work นะครับเขาก็จะเปิดฉายหนังไปพร้อมกันเลยนะครับแล้วก็ดูแล้วเขาก็จะดีไซน์นะครับในห้องของเขาเนี่ยจะเต็มไปด้วยของนานาชนิดเลยฮะที่จะสร้างสรรค์เสียงแปลกๆนะครับไม่ว่าจะเป็นทรายกระสอบถังโอ่งอะไรได้หมดเลยครับแล้วแต่ว่าเขาจะจินตนาการคือเขาจะมีความเชี่ยวชาญในเรื่องนี้มากๆนะครับคือเขาจะดีไซน์เสียงได้อย่างแบบโอ้โหผมรู้สึกว่าอาชีพนี้เป็นอาชีพที่โคตรอัจฉริยะเลยครับคือเขาก็ทำไปได้ไงนะครับผมเห็นเพื่อนทำผมยังรู้สึกมันยากเลยนะ คือแค่เห็นก็เหนื่อยแล้วนะครับแต่มันก็มีเสน่ห์นะครับมันเป็นอะไรที่น่าสนใจเพราะว่าเราจะว้าวว่าเฮ้ยเหลือเชื่อนะว่าเสียงนี้มันไม่ได้มาจากเสียงจริงๆนะฮะแล้วถามว่าทำไมถึงไม่อัดเสียงจริงๆนะตอนนั้นมันไม่ง่ายกว่าเหรออะไรอย่างงี้นะครับคือต้องบอกไว้ก่อนว่าสมมุติว่าเราจะใช้ไมค์บูมนะไมค์บูมก็คือไมค์ที่เราจะยกขึ้นไปนะฮะเพื่อรับบรรยากาศอะไรต่างๆของตัวละครตอนนั้นนะครับหรืออะไรก็ตามนะฮะในเสียงณตอนนั้นคือบางทีเนี่ยในการถ่ายซีรีส์ถ่ายหนังถ่ายภาพยนตร์เนี่ยสิ่งที่สำคัญก็คือบทแล้วก็ emotional ของตัวละครที่มันจะต้องแบบค่อนข้างดีอะไรอย่างนี้นะครับซึ่งบางทีสมมุติว่าถ่าย take นั้นเนี่ยทุกอย่างมันดีมาหมดเลยแต่เสียงประตูแม่งไม่ได้อย่างเงี้ยจะให้ต้องมาอัดเสียงประตูใหม่มันก็เสียเวลานะครับหรือจะอัดเสียงประตูทับณเวลานั้นเนี่ยเขาก็เอาเวลาไปถ่ายดีกว่านะครับดังนั้นแล้วมันจะสะดวกกว่านะครับถ้าเอาเสียงพวกนั้นเนี่ยมาทำทีหลังนะครับมาประกอบกันเลยจะทำจากอะไรก็ได้นะครับเอาดังแค่ไหนเสียงที่ได้มันจะมีคุณภาพสูงนะครับเพราะว่า Foley Artist เนี่ยเขาก็จะมีไมค์ Condenser อัดให้โดยเฉพาะของเขาเลยถ้าเขาใช้เสียงอะไรอย่างนี้นะครับก็จะอัดเข้าไมค์ให้ให้เลยนะฮะแล้วก็เอาเสียงนั้นไปใช้ต่อเสียงนั้นเราก็จะไปดีไซน์แบบดีไซน์มิติของมันได้ต่อนะครับคุณจะเอาแบบเสียงเดินที่โถงมันใหญ่แค่ไหนคุณก็ไปใส่เอาเองได้อะไรแบบนี้นะครับนั่นก็คือสาเหตุว่าทำไม Foley Artist ถึงสำคัญกับวงการภาพยนตร์นั่นเองครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ อี พี แรกของเราในวันนี้ในการแนะนำอาชีพในสายงานดนตรีนั่นเองครับจริงๆแล้วนะครับบอกตรงๆเลยนะครับว่าผมเนี่ยอยากจะพูดให้จบภายในคลิปเดียวมากๆเลยนะครับแต่ว่าจากที่เพื่อนๆเห็นนะครับมันยาวและเนื้อหามันเยอะมากนะครับเพราะผมอยากให้เพื่อนๆเนี่ยเข้าใจได้อย่างจริงๆนะครับก่อนจะไปศึกษาต่ออะไรแบบนี้นะครับอีกอย่างนะครับถ้าทำเยอะกว่านี้เนี่ยผมว่าทุกคนจะหลุดโฟกัสนะครับแล้วก็หลับซะก่อนนะประมาณนี้นะครับหอมปากหอมคอเนี่ยผมรู้สึกว่ามันดีแล้วนะครับแล้วก็นะครับถ้าใครชอบแล้วก็เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับก็สามารถคอมเมนต์บอกผมได้เลยนะครับแล้วก็สามารถแชร์ไปให้เพื่อนๆที่กำลังสนใจเรื่องนี้อยู่ได้สบายเลยนะครับผมก็จะขอบคุณมากๆนั่นเองนะครับแล้วก็จะส่งต่อประโยชน์ดีๆให้เพื่อนๆด้วยนะฮะถ้าสมมติว่าเพื่อนๆอยากจะให้ทำ อี พี สอง ต่อนะครับผมอยากจะทราบ feedback นิดนึงนะครับว่าเพื่อนๆชอบคลิปนี้กันไหมนะครับถ้าชอบก็ช่วยคอมเมนต์บอกผมอีกนิดนึงนะครับเพราะว่าผมจะได้แบบมีกำลังใจในการทำคลิป อี พี หน้าต่อนั่นเองนะครับจริงๆมีอีกหลายอาชีพเลยครับเป็นยี่สิบเป็นโอ้โหเกินยี่สิบอะครับที่ผมเตรียมเอาไว้นะครับเพื่อนๆรอดูกันได้เลยนะครับถ้าใครอยากให้มีต่อก็ลองคอมเมนต์บอกผมได้เลยครับก็หวังว่าคลิปของผมในวันนี้นะครับจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะฮะสำหรับวันนี้สวัสดีครับทุกคน